ถูกหลอกจนล้มละลาย เปิดบ้านเบสรักษ์วนีย์ถูกหลอก ถูกฟ้องจนล้มละลาย เปิดบ้านเบสรักษ์วนีย์ทำงานหนักหาเอง 60 ล้านปลดหนี้ให้พ่อแม่ ข่าวระบุว่าถูกออกจากราชการในส่วนเรื่องของคำสั่งศาลก็มีการคุยกับทางคู่กรณี ซึ่งเป็นผู้ปล่อยข่าวว่าคุณพ่อล้มละลาย เราเองก็ไม่รู้ว่าต่อจากนี้จะล้มละลายหรือไม่อย่างไร เพราะทางคู่กรณีหลังจากที่ปล่อยข่าวออกมาแล้ว ก็มีการโทรมาขอโทษเรื่องนี้ ทางคุณพ่อเป็นคนพูดว่าคู่กรณีได้โทรมาเจรจา คุณพ่อก็บอกไปว่าปล่อยข่าวออกไปโดยไม่ได้ถามเขาเลย เราจะช่วยคุณพ่ออย่างไรบ้าง อย่างที่คุณพ่อได้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเราสามารถหารายได้ได้ พ่อให้สัมภาษณ์ว่าไม่อยากจะรบกวนลูก ซึ่งคุณพ่อก็แมนมากในเรื่องนี้ เขาก็บอกว่าถ้าเกิดจะต้องล้มละลาย เขาก็จะยอม ถ้าเกิดจะต้องเป็นให้เป็นที่เขาคนเดียว เรารู้ว่าพ่อเราเป็นคนยังไง พ่อเราเป็นคนจริงใจ พ่อเรามีความจริงใจกับใคร แต่เราเห็นเพื่อนพ่อบางคนก็หวังร้ายกับพ่อเรา อย่างเรื่องนี้เอง พ่อให้สัมภาษณ์ไปว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวเขา แต่เกิดจากคนที่มาหวังร้ายกับเขา เรียกว่าพ่อเราโดนหลอกใช่ไหม เราเองก็ไม่รู้ว่าจะเรียกแบบนั้นได้ไหม แต่ในมุมของเราก็เรียกแบบนั้นได้ก็เหมือนโดนเพื่อนหักหลัง ไม่รู้ว่ามันแรงไปไหม ยืนยันใช่ไหมว่าไม่ได้เกิดจากความฟุ่มเฟือยในครอบครัวเรา เบสได้บอกว่าไม่นะ เพราะคุณแม่เป็นคนที่เคี่ยวมากเลย เป็นเรื่องยากที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือย อย่างเราเข้ามหาวิทยาลัย คุณแม่ยังบอกเลยว่าต้องขอทุนให้ได้ ที่ได้เรียนม.รังสิต เพราะว่าได้ทุน คุณแม่ก็พยายามกระตุ้นให้เรามีความรับผิดชอบก็เลยเคี่ยวเข็นกับเรา อาชีพหลักเลยคือ YouTube เพราะว่าหนูทำทุกวัน เพราะว่าหนูลงคลิปเนี่ย วันเว้นวันเลยค่ะ จุดเริ่มต้นช่อง YouTube ของเบสรักษ์วนีย์ เกิดจากที่เบสตามถ่ายน้องชายที่เป็นนักฟุตบอล ก่อนจะขยับมาทำเพลงตามคำแนะนำของสมรักคำสิงห์ โดยพ่อได้ลงทุนจ้างนักแต่งเพลงมาช่วยในการดำเนินงานด้วย ซึ่งในส่วนนี้แรกๆ จะมีแค่น้องชายกับพ่อที่ทำกัน2คน ก่อนที่ช่องจะค่อยๆมีชื่อเสียงมากขึ้นจนปัจจุบันมีคนติดตามแล้วกว่า 4.9 ล้านคน ทั้งนี้เมื่อหนูแหม่มพิธีกรรายการได้พูดถึงเรื่องของรายได้ โดยอ้างอิงจากสถิติค่าเฉลี่ยว่า หากมีการทำคลิปลง YouTube วันเว้นวันตลอดทั้งปี จะต้องมีรายได้สูงถึงปีละ 62 ล้าน หรือราวเดือนละ 4 ล้านบาท เรื่องของการปลดหนี้ให้พ่อจากจุดที่กำลังจะล้มละลาย เบสรักษ์วนีย์ได้เผยว่าเธอก็ค่อยๆทยอยใช้ให้พ่อมาเรื่อยๆ จนทำให้สามารถพูดได้เต็มปากว่าเงินเหล่านี้มาจากช่อง YouTube ของเธอ หนูเป็นยูทูบเบอร์ ไม่เคยอยากเปลี่ยนใจ